สวัสดี
เอาตัวไป
ทุกๆคน
กระผมกราบขออภัย
ทุกๆท่านนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานนาน
กระผมก็แค่ ประเมินกองกำลัง
นานนานคงจะลืมกันไปแล้วแหละ
ถ้าหากเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมา
โอเค วันนี้เราอยู่ในแมปรถเข็นดริฟต์
หกกองทหาร
นะ
จะอยู่ฝ่าย
นะจ๊ะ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 
ตอนนี้
ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่
ท่านเจ้าคุณสิงห์มีอยู่สาม
ห่างหายไปนานไม่รู้เพราะอะไร
หลวงบวรพัฒน์ก็มีอยู่สาม
เพราะว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
ถือว่าเท่าๆกัน ปากหมา
นะ โอ้โอ้
ข้าเป็นถึงสมุหนายก
ว้าว
ที่พ่ออยู่หัวเลือกข้ามา
อะไรเนี่ย
ข้าจะเป็นกบฏได้เยี่ยงไร
น่าเสียดายนะครับผมที่เปิดเสียงไม่ได้
กระผมเสนาบดีกรมเวียง
โอเค แล้วเอารถมาจาก
กองทหารกระผมขอสาบานว่าจะคุ้มครองเมืองของพ่ออยู่หัวจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ไปนะครับผมอย่าไปสนใจ
กระผม
รถเข็นดริฟต์
เสนาบดีกรมคลัง
ดริฟต์จริงไม่พูดเล่น
ไม่ได้เป็นกบฏ และไม่ได้รับสินบนกับผู้ใด
แล้วตรงนี้ เอาอย่างไงทำยังไง
นี่มึงใส่ร้ายกูอีก หรือไง
ไม่รู้ โอ้ เออ แล้วเราจะไปซื้อรถเข็นจากตรงไหนอ่ะ
หลวงบวรพัฒน์
ลงจอด อืม ร้านค้า ร้านค้า มีอิหยังบ่น้อ
กระผมขอสาบานด้วยเลือด
เอาอันนี้ได้ไหมซื้อได้ไหมไม่ได้
กระผมไม่ได้ก่อกบฏ
ซื้อไม่ได้เงินไม่พอแล้วเงินดูตรงไหน
และกระผม จะอยู่รับใช้พ่ออยู่ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
ดูตรงนี้แล้วกัน มีสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทจะไปทำอะไรได้ นอกจากยังซื้อรถเข็นคันนี้ยังไม่ได้เลย น่าเสียดายนะครับ แต่อย่างน้อยก็มีรถเข็นให้เลือก เอ๊ะ นี่ก็นะทุกคนนะผมมี ผมมีหกพันบาท ดูตรงนี้นี่เอง
น้องขอประทานโทษเจ้าค่ะ
เพิ่งรู้
น้องนึกว่า นึกว่าใครมาแกล้งนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวต่อไปถ้าได้ หนึ่งหมื่นเมื่อไหร่ผมจะไปซื้อ รถเข็น เอ่อ ไม่ใช่รถเข็นสิ เอ่อ รถเข็นของเล่น คือยังไงอะ อันเนี้ย รถของเล่น เออ ใช่
พี่จำได้ว่าพี่เห็นแม่ป้อนข้าวพ่อ
รถของเล่นนะครับผมชนไปเรื่อยเปื่อย
พ่อทำท่าทีอร่อยหนัก
ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็เลย อยากจะมา
พี่เองก็อยากรู้ว่า
ลงคลิป เฮ้
จะอร่อยจริงหรือเปล่า
ถูกแล้ว จะมาลงคลิป เฮ้ ลงครบ เฮ้ ลงคลิป เฮ้ ลงผัดกะเพรา เฮ้ ลงคลิป ถูกแล้ว
โอ้
อื
ไปเลยครับไปได้หมื่นเมื่อไหร่บอกด้วย ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ผม ชนไปเรื่อยเปื่อยโอ๊ย ผมแต่งตัวเป็นบบสจ เบบี้ซาจา เอาอะไรดีเนาะไม่เอาอะไรแล้วกัน งั้นขอเอา คนที่ยืนขวางหน้าก็ไปให้หมด ไป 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 นะครับผม มีคนให้ชนเยอะแยะมากมายเลยแหละ จะหมื่นหนึ่งแล้ว ไปแล้วค่ะเออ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 แล้วทำไมรถเข็นเราเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนรถเข็นผม
คุณพี่เจ้าคะ
เมื่อกี้มันยังสภาพดีๆอยู่เลยนะ
วันนี้
แต่ตอนนี้มันไม่ดีแล้วทุกคน
น้องได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายด่านอโยธยา
ดู
แทนพี่ชัยแล้วนะเจ้าคะ
ดูล้อดิ ว่าแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ ซื้อเลย ซื้อรถเข็นเลย
ต้องเริ่มทำงานแล้วสิ
ซื้อแล้วทำยังไงต่อ
เจ้าค่ะ
ซื้อแล้ว
ตั้งแต่เด็ก คุณพ่อสอนงานพี่ชัยคนเดียว
นี่ไงปรากฏ
น้องเองก็ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าต้องมาทำงานตำแหน่งนี้
ไม่ครบ ได้รถแล้วสำหรับเบบี้ซาจา
เมื่อต้องเริ่มทำงานยังไงบ้างก็ ยังไม่รู้เลยเจ้าค่ะ
ว้าว
ตำแหน่งนายด่านขนอน
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
คือคนเก็บภาษี
ไปเล
พ่อไว้ใจเจ้าเพราะเจ้าน่ะหาเงินเก่งที่สุด
ยไม่สนุกเลย <coughs>
พี่ไม่ต้องห่วง
โอเค ผมจะขายรถคันนี้ มันขายไม่ได้
คุณพ่อเคยบอกน้องว่าตำแหน่งนายด่านคือคนที่รู้ว่า
ทุกคนครับ
ใครทุจริต
มันขายไม่ได้
โกงบ้านเมืองใช่ไหมเจ้าคะ
อืมใช่
ก็ช่างมันเถอะ
หากมีขบวนเกวียนที่ถูกต้องจะต้องมีตราประทับที่ถูกกฎหมาย
หาเงินให้ได้ ไปไป ไป
มีแต่นายด่านเท่านั้นที่รู้ว่าตราประทับไหนคือของจริง
ไปเปลี่ยนรถเข็นดีกว่า เอาอันนี้
อันไหนคือของปลอม
เออ ยังไม่ได้ออกตัวเลยก็อยู่ๆก็ดริฟต์แล้ว นะครับผม เราจะมาซื้ออาหารทะเลอยู่ตรงนี้นั่นเอง นะครับผมแต่ มีอะไรบ้างนี่ ไม่มีครับผม
ตอนนี้พี่รู้แล้วว่า
ไม่มีอะไรเลยอาหารทะเล แต่ว่ามีอย่างหนึ่ง
สายลม
คน
อร่อยอร่อย
นะครับผม คน มีคน
ค่าของการ
มีคนไว้ชน โอ้ เจออีกคนหนึ่งแต่ไม่เอา
ไม่พอ
เงี้ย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  ปลิ้วเป็นไงล่ะ มูฮ่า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  นี่ผมรีบอย่างนี้เลยนี่แน่ไม่ต้องจ่ายเงินหรอก กินฟรี ไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วก็ไม่จ่ายค่าซ่อมให้ด้วย แต่ว่าเอาคนนี้ไปจ่ายแทน ถ้าไม่จ่ายผมชน ไม่จ่ายหรอกจะไม่จ่ายล่ะ ไม่จ่าย งั้นก็ไม่ได้ออกจากร้านนี้ แล้วทำไมชนยากจังเลย นี่แหละ เออ ว้าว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 ไอ้ไม่ชนเออเออเป็นไงบ้างเดิน
ชอบพี่เหรอ
ว้าวว้าวว้าวไปนะครับผม
กลัวคนอื่นเพียจะมองทำไมคะหรือว่า
จำลองรถเข็นริฟ
กลัวเพียจะแอบออกเสียง
ริฟ
แล้วส่งไปให้คุณสามี
เออว้าวอือหือด้านนอกมีอะไรบ้างโอ้โห
แล้วเปิดทางให้พี่แอร์กลับไปหา
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้าผมไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วหนุกจังโอ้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 มันนี่เลย ไปกันครับผม ร้านขายเสื้อผ้า ไม่ซื้อ ไม่ซื้อเสื้อผ้าแต่จะซื้อคนเอาไว้ไปชน นี่แน่งั้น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 ไปแล้วครับผม ติดตามด้วยนะไม่ได้ลงคลิปนาน คิดถึงแย่เลยสิ ฮ่าฮ่าฮ่าอืออืออือไป ไป ไปว้าวว้าวว้าวอืม อืม โอเคทุกคนงั้นไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากเล่นแมปนี้เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อแมปไว้ด้านบนคลิปเลยนะสำหรับวันนี้ thank you.